โอ้ย มื้อนี้นี่ของแซ่บพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม โอ้ย พริกจี้จังซี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหน่วยพี่น้อง โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง ปุ้ย มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหลืองพี่น้อง ขาไก่มาจังซี่เลยครับผม ลูกชิ้น ปุ้ย <laughs> จัดหนักจัดเต็มพี่น้องมื้อนี้ พริกจี้เฮาก็มี โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง <laughs> โอ้ย คลิปนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่มาฮอดแล้วก็มีความสุขความเจริญพี่น้อง ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวแม็ก มามาพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม โอ้ย ยังบ่คนพี่น้อง ขออนุญาตคนก่อนครับผม บะหมี่ครับผม บะหมี่เหลืองมื้อนี้คึดอยากนะพี่น้อง พุ้นน่ะ เฮ็ดเอาเลยครับผม มาแบบจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง ปรุงมาแล้วเด้อ บ่าวแม็กปรุงมาแล้วครับ โอ้ย แต่บ่าวแม็กสิใส่บักพริกอีกอยู่ ขออนุญาตชิมมันก่อนเนาะ โอ้ย ขอใส่น้ำปลาจักหน่อย โอ้ย นี่ละ นี่ละ แนวมันคัก นี่พี่น้อง จังเลย โอ้ย ส่ำนี้พอ พริกขั่วนี่เผ็ดเด้อพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ นำบ่าวแม็กพี่น้อง คิดอยากนะ พุ้นน่ะ เข้มข้นมากเลย โอ้ย มามาพี่น้องมาดิ แซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับ โอ้ย โอ้ ลูกชิ้นแซ่บมากพี่น้อง ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นคือลูกชิ้นเนี่ย ลูกชิ้นเอ็น แซ่บขนาด พุ้นนะ โอ้ย ป๊าด พริกจี่เฮาพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้นี่ของแซ่บพี่น้อง มาแซ่บๆ นะบ่าวแม็กครับผม โอ้ย พริกจี่จังซี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหน่วยพี่น้อง โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ขาไก่เฮา โอ้ ขึ้นครับ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง <coughs> ครับเนี่ย โอ้ แคบหมูเฮา นี่ นี่แคบหมูแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ เยอะ เอาละ บ่าวแม็กใส่บะหมี่สามก้อนเลยพี่น้อง โหดขนาด ว่ามันสิบ่หลาย หลายอยู่เด้อนี่ ขาไก่เปื่อยๆ เลยพี่น้อง ต้มใส่น้ำซุป ประมาณ <coughs> 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง ได้กินเลยพี่น้อง โอ้ พู้นนะ เสียดายว่ามีมะระ ว่ามันสิบ่เผ็ด โอ้ เผ็ดขนาดพี่น้อง เผ็ดตายบ่เรื่องเลย แซ่บ สุดยอดเลย ลูกชิ้นแซ่บขนาด แซ่บพี่น้อง โอ้ย โอ้ ขออนุญาตไปกินต่อพี่น้อง หลังไมค์เนาะ หลังกล้อง <laughs> ตอนนี้เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง เผ็ดขนาด เอา ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้อง กดแชร์ออกไปให้พี่น้องทางอื่นได้เห็นนำครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ